ทุกท่าของการกลับรถ สะพานกลับรถ ใต้สะพาน เกาะกลาง ในเมือง ถ้าเราไม่ใช้คันเร่งมันจะทำให้เราเลื้อยเล่นจะกลับหมดปาดออกไปดูแล้วก็ต้องไปตัดหน้ารถบรรทุกด้วย อย่าไปคิดว่ารถยนต์หยุดแล้วไม่มีมอเตอร์ไซค์คุณครูบอกว่ากระจกอยู่ที่เสาแล้วก็ปั่นพวงมาลัยไปสุดเห็นป่ะเห็นป่ะกินขอบด้านในเลย จังหวะปล่อยฟรีเนี่ยถ้าเราทำไม่ถูกเนี่ยพุ่งออกมาอย่างนี้โดนชนได้นะเราก็คึกคะนองเบิ้ลเอาไว้ กระจายหมดเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูการกลับรถหรือว่าการยูเทิร์นนั่นเองนะครับซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะมีปัญหาในจุดนี้อยู่ว่าก่อนการยูเทิร์นเราจะทำยังไงขณะยูเทิร์นเราทำยังไงดีหรือยูเทิร์นไปแล้วเนี่ยเราควรอยู่เลนไหนดี เราก็ต้องมาทำความเข้าใจตรงนี้กันก่อน มีกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนครับว่า เมื่อเรายูเทิร์นไปแล้วครับเราต้องไปอยู่ชิดขอบทางด้านนอกหรือด้านซ้ายมือนะครับเราไม่สามารถที่จะยูเทิร์นปุ๊บแล้วก็มาคาเลนชิดขวาได้ แต่เคยเจอกันไหมครับที่ยูเทิร์นไปแล้วมีเลนของตัวเองอันนี้นะครับไม่เหมือนกันผมก็จะแบ่งเป็นสองกรณีกรณีแรกก็คือเราไม่มีเลนเป็นของตัวเองยูเทิร์นไปปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปชิดซ้ายเลย ชิดขอบทางด้านในเลย อีกกรณีหนึ่งกรณีที่สองก็คือยูเทิร์นไปแล้วเนี่ย มีเลนให้เราอยู่ชั่วขณะหนึ่งแล้วเราก็จะต้องรีบเปลี่ยนเลนออกไป อันนี้ครับคือจริงๆแล้วนะมันหลักการเหมือนกันแต่ที่ผมแบ่งออกเป็นสองกรณีอ่ะมันอาจจะมีข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูตรงจุดนี้ครับส่วนในเรื่องของขณะที่กำลังรอรถเนี่ยครับเราควรจะดูรถอย่างไรดีในกฎหมายก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าต้องไม่มีรถอยู่ในระยะหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยจากที่เรารออยู่แล้วหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยเป็นถนนฝั่งตรงข้าม โล่งๆไม่มีรถอันนั้นอ่ะเราถึงจะกลับได้แต่ก็เขียนไว้อีกเว้นแต่ว่าดูแล้วมีความปลอดภัยไปได้ อันนี้ครับเขาเขียนไว้เพราะว่าในชีวิตจริงๆอ่ะเราไม่สามารถรอให้ไม่มีรถหนึ่งร้อยเมตรแล้วค่อยยูเทิร์นไปได้ตลอดเพราะว่าในกรุงเทพรถติดๆเราก็ไม่สามารถทำได้นะครับรถเนี่ยก็จะติดกันตลอดแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ดูแล้วว่าปลอดภัยอ่ามีระยะนิดนึงรถเขาเคลื่อนตัวมาอย่างช้าๆรถเขาจอดให้อะไรอย่างเงี้ยครับ ไปได้ไปได้ นี่ครับตรงจุดเนี้ยแหละเราต้องมาฝึกดูฝึกการตัดสินใจเอานะครับว่าจังหวะไหนไปได้จังหวะไหนไปไม่ได้เลี้ยวออกมาแล้วอยู่เลนไหนงั้นเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับไป ในเรื่องของการกลับรถเนี่ยครับก็มีกฎจราจร ที่เกี่ยวข้องกับเราอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือในเรื่องของ การเปลี่ยนเลน เรื่องที่สองก็คือในเรื่องของการกลับรถนะครับ เปลี่ยนเลนเกี่ยวยังไง เกี่ยวเพราะว่าเราอ่ะจะต้องเปลี่ยนเลนไปเลนกลับรถนั้นๆไม่ว่าจะเป็นเลนกลับรถใต้สะพานเลนกลับรถเกือกม้าหรือว่าเลน กลับรถเกาะกลางนะครับแล้วเมื่อไหร่เราถึงจะเข้าไปอยู่ในเลนนั้นล่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าใครรู้เส้นทางว่าอ่ะเดี๋ยวต่อไปข้างหน้ามียูเทิร์นเราอยากยูเทิร์นเราก็เปลี่ยนไปเนี่ยครับเปิดไฟเลี้ยวก่อนเปลี่ยนเลนสามสิบเมตรหรือว่าถ้าเรามองแล้วเห็นป้ายไกลๆ เห็นช่องทางกลับรถไกลๆเนี่ยครับ ถ้าในกรณีนี้ผมจำได้หรือก็จะมีป้ายนะในหลายๆที่เดี๋ยวพาไปดูครับ ก็จะมีป้ายที่กลับรถอะไรอย่างนี้ครับพอเห็นแล้วปุ๊บเห็นไกลๆแล้วเราก็ค่อยๆเปลี่ยนเลนมานี่ก็จะมาอยู่ในเลนที่กลับรถละ ตรงนี้ก็มีกฎหมายอีกว่าจะต้องหยุดก่อน แล้วก็ พอการจราจรโล่งในระยะหนึ่งร้อยเมตร ก็ค่อยไป ก็ค่อยไปครับนี่อันนี้ก็คือในเรื่องของการกลับรถแล้วกลับรถมาก็ควรอยู่ชิด เลนด้านในมีกี่เลนก็ไปชิดเลนด้านในครับกีดขวางการจราจรให้น้อยที่สุดกลับรถมารีบตั้งลำให้ตรงรีบไปครับ สำหรับ มือใหม่ มองให้ขาดมองให้สุดนี่ครับถ้าเราหยุดอยู่ตรงนี้ก่อนได้ดีแต่หยุดอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นเนี่ยผมนั่งอยู่ตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นต้นไม้บัง แต่ว่าถ้าเราออกมาอีกนิดล่ะ อืมตรงนี้ห้ามออกนะครับคือถ้ารถบัง ห้ามออกออกไม่ได้ มือใหม่ครับเอาให้ขาด มองไปอ่ะสุดตาแล้วไม่มีรถทั้งสองเลนโอเค ออกไปได้คืนคืนคืน เนี่ยครับ มองให้สุดทางนะ มองให้สุดทางให้ไกลที่สุดให้ลึก ที่สุดถ้าเราเอาแค่มองสุดตาเราอะ ไม่ได้ ต้องมองไปให้สุดถนนว่าถนนตรงเนี้ย ทางตรงตรงเนี้ยหรือทางโค้งตรงเนี้ย มันไม่มีรถนะ แล้วเราก็ไป เน้นจังหวะที่ไม่มีรถจริงๆมือใหม่นะเน้นจังหวะที่ไม่มีรถจริงๆแล้วค่อยไป จังหวะคับขัน อย่าพึ่ง อืมเพราะว่าเราจะต้องมากังวลในเรื่องของการบังคับรถแล้วใช่ไหม เรายังจะต้องมากังวลในเรื่องของไปได้ ไปไม่ได้อีกหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นมือใหม่ เน้นเลย โล่งๆ แล้วในเรื่องของการเลี้ยวกลับรถนะครับ มีบางท่าน ใช้สูตร ผมก็เพิ่งเคยได้ยินว่ามันมีสูตรในเรื่องของการกลับรถ แต่พอเขามาใช้แล้วเนี่ย เกือบเกิดอุบัติเหตุ เพราะว่าเรื่องของการใช้สูตรเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่า มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ตรงที่กลับรถนะครับ ถ้าสมมติว่าเขาเพิ่งทำใหม่ หรือว่ามันยังอยู่ในสภาพที่แบบ สมบูรณ์อยู่ จะมีเส้นหยุดให้เรา นี่เคยเจอครับที่เขาหยุดตรงเส้นหยุดนี้ แล้วคุณครูบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามให้ กระจกอยู่ที่เสา แล้วก็ปั่นพวงมาลัยไปสุด แล้วเลี้ยวเนี่ยครับ เห็นปะเห็นปะกินขอบด้านในเลย เห็นปะ นี่ครับ เพราะฉะนั้นสูตรนี้ครับ ใช้ไม่ได้นะ ใช้ไม่ได้นะครับ ว่าที่เรามาหยุดอยู่ตรงเส้น เอาหูเลยเสา หูเลยเสาเสร็จปั่นพวงมาลัยให้สุด รอ รอปุ๊บจังหวะโล่ง เติมคันเร่ง เห็นปะ เมื่อกี้ถ้าผมดื้อเข้าไป เรียบร้อยครับ ปีนฟุตบาทด้านในแน่นอน โชคดีที่วันนั้นผมไปคว้าพวงมาลัยไว้ได้ทัน ก็เลยรถเขาก็เลยไม่ได้เกิดอุบัติเหตุปีนฟุตบาท เพราะฉะนั้นครับ บางอย่าง มันใช้ไม่ได้ ผมจะไม่แนะนำให้ปล่อยพวงมาลัยฟรี เพราะว่าบางคันปล่อยฟรีได้ เข้าถูก บางคัน บางท่านอาจจะยังไม่รู้จังหวะปล่อยฟรี มันจะเป็นอย่างนี้ นี่สมมุติว่าอ่ะเรามาอยู่ตรงนี้เราชะลอดูรถ ไม่มีรถเราก็เลี้ยวไปเลย ฟึบ แล้วจังหวะปล่อยฟรีเนี่ย ถ้าเราทำไม่ถูกเนี่ย เห็นปะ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  นี่ครับ พุ่งออกมาอย่างนี้ โดนชนได้นะ โดนชนได้นะครับ อย่างเงี้ย สมมุติจังหวะนี้เราจอดรอรถฟึบ นี่ แล้วเราก็คึกคะนอง เสร็จแล้วก็เบิ้ลเอาไว้ปูด เนี่ย รถมันจะไม่นิ่มเลย รถมันจะเหวี่ยงกระจายหมดเลย คนในรถก็นั่งไม่ดี เมื่อกี้ traction control ทำงานเลย ระบบรักษาเสถียรภาพทำงานเลย มือเราก็ปั่นไม่ทัน เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือการกลับรถที่เร็วไป ถ้าจะต้องเร่งจังหวะเร็วขนาดนี้ บางทีอาจจะแปลว่าจังหวะที่เราตัดสินใจออกอะ ไม่ปลอดภัยนะ มาครับผมก็พาทุกคนมาอยู่บน ถนนใหญ่แล้วนะครับเนี่ยถ้าสมมุติว่าในเรื่องของการตัดช่องทางการจราจรอะไรแบบนี้นะครับ มือใหม่ผมอาจจะไม่แนะนำนะว่าให้เรามองเห็นแล้วก็จริงไม่มีรถแล้วก็จริงแล้วตัดไปอะไรอย่างนี้ครับ หนึ่งก็คือผิดกฎหมาย สองก็คือ ไม่มีจริงหรือเปล่า เรายอมเสียเวลาในการ ขับต่อไปเพื่อที่จะได้ยูเทิร์นข้างหน้าดีกว่าเนี่ยครับเราเห็นแล้วว่าข้างหน้ามีกลับรถอีก เราก็กลับ การกลับรถจุดกลับรถเนี่ยไม่ได้มีที่เดียวตรงนั้นนะครับ เสียเวลากลับรถข้างหน้าดีกว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับเนี่ย ไปได้เลย อันนี้เป็นถนนใหญ่ การกลับรถเนี่ยดูก่อนนะว่าเลี้ยวไปแล้วมีเลนไหม หรือบางทีเขากั้นให้เรา อันเนี้ยเลี้ยวไปไม่มีเลนของตัวเองนะครับ ไม่มีเลนของตัวเองซึ่งการกลับรถ ก็จะเป็นการ ข้าม ไปหมดเลย นี่ อันไหนยังไม่ชัวร์ อย่าเพิ่งไปนะครับรอรอจังหวะโล่งๆแล้วค่อยไปดีกว่า ถ้าเราไม่ชัวร์พุ่งออกไปเนี่ย อันตรายนะครับอันตราย อ่ะลองดูครับ รอก่อนรอจังหวะไปเรื่อยๆ การกลับรถเนี่ยเขาเขียนกฎหมายมาไว้เลยนะครับว่า กลับรถเสร็จแล้วควรเข้าอยู่เลน ด้านในด้านซ้ายปึ๊บ นี่ แล้วก็ ออกมาอยากออกนะครับ ทำรถให้ขนาน วิ่งตรงให้ได้เยอะที่สุดก่อน แล้วก็อยากออกค่อยออกมาในกฎหมายเขียนไว้นะครับว่า ช่องทางด้านขวาเนี่ย ไว้สำหรับรถเร็ว รถแซงรถเร็วกว่าวิ่งอยู่ช่องทางด้านขวา แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่ถ้าถนนเส้นนั้น ยังไม่มีช่องกลับรถเป็นของตัวเอง กลับมาปุ๊บเราอยู่เลนขวา อันนี้ครับ อาจโดนชนได้ เกิดอุบัติเหตุได้แล้วผิดแน่นอนเพราะกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนครับ กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนเลยว่ากลับรถเนี่ย รอว่างๆแล้วข้ามมา เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าถ้ามันมีช่องกลับรถของตัวเอง ทำยังไงก็จะเป็นในกรณีที่สองนะครับที่เลี้ยวกลับรถมา แล้วมีเลนของตัวเอง ต่อไปเป็นการกลับรถแบบที่ มีเลนเป็นของตัวเองบ้างนะครับ อันนี้ครับ ค่อนข้างง่ายแต่ก็มีข้อควรระวังอยู่นิดนึงก็คือ เราจะต้องทำความเร็ว ให้สอดคล้องกับเลนข้างๆเราที่จะออกไปจะทำให้ ง่ายครับจะทำให้ออกง่ายแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราปล่อยไหลไหลไหลไปจนสุดเลนนั้นแล้วแล้วยังออกไม่ได้ อันเนี้ยแหละครับ เราก็ต้องไปจอดอยู่ตรงปลาย จอดอยู่ตรงปลายแล้วก็ออกไม่ได้เลยเพราะว่ารถเร็ว รถมาเร็วมากแล้วเราไม่มีพื้นที่ในการเร่งออกไปไงครับ พอไม่มีพื้นที่ในการเร่งแล้วรถเขามาเร็วเขาวิ่งแปดสิบเราจอดอยู่ศูนย์ อันเนี้ยอันเนี้ยแหละครับออกยาก ยากมากๆเลย สมมุติว่าผมกำลังหาที่ยูเทิร์นอยู่ตอนนี้ผมก็อาจจะวิ่งเลนกลางครับ เลนกลางแล้วผมก็ดูซิว่าอันเนี้ยมันจะมีสะพานกลับรถไหมอ๋อไม่มีหรอก เห็นป้ายกลับรถไกลๆแล้วโอเคผมเปิดไฟเลี้ยวเปลี่ยนเลน เข้าเลนขวาเลย ปรับความเร็วเบรกการยูเทิร์นเนี่ย ไม่ต้องไปจำหรอกครับหมุนพวงมาลัยยังไง มันก็เหมือนการเลี้ยวนั่นแหละเราเลี้ยวยังไงนี่ครับเราเลี้ยวยังไง อือ เลี้ยวมาเนี่ยดูมีเลนของตัวเองโอ้สบายมาก อย่าไปตัดนะถ้าเราตัดเราจะมองไม่เห็นเนี่ยครับวิ่งมาคู่ปุ๊บดูจังหวะ เข้าคันไหนดี โอเคหลังพี่มอเตอร์ไซค์ปรับความเร็วปูดไป ปูดไปโอเค อยากเข้าซ้ายอีกไหม อ่ะอยากเข้าซ้ายอีก เข้า นี่ เห็นไหมครับ เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องตัดทั้งถนนเพราะเขาไม่ได้ออกแบบให้เราตัดทั้งถนน ตัดทั้งถนนใหญ่อย่างเงี้ยวิ่งกันเป็นร้อยอันตรายครับเขาก็เลยสร้างช่องไว้ให้เรา อย่างนี้ครับง่ายกว่าเยอะครับง่ายกว่าเยอะ ต่อไปก็ มาลองกลับรถในเมืองดูซิ ว่า มันเป็นยังไง ในเมืองเนี่ยครับสิ่งที่เราจะต้องระวังมากที่สุด ก็คือในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ บางทีรถยนต์หยุด มอเตอร์ไซค์ไม่เห็นหรือมอเตอร์ไซค์ไม่หยุด ก็เข้ามา โดนกันได้ครับโดนกันได้เลย อ่ะ ลองดูซิ
จังหวะเนี้ยถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เห็นแต่เดี๋ยวมุมจะเปิดให้เราเห็นครับ ค่อยๆไหลตามไปด้วยดูไปด้วยได้ครับ
ชะโงกดูมอเตอร์ไซค์นิดนึงโอเคไม่มีเลี้ยวไปอยู่ในเลนหมุนพวงมาลัยกลับเติมคันเร่ง เห็นไหมครับ อืม อันนี้แหละ ต้องระวังมอเตอร์ไซค์ด้วย คืออย่าไปคิดว่ารถยนต์หยุด แล้วไม่มีมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ต้องหยุดเสมอไป ไม่ ค่อยๆไล่ดูไปทีละช่อง ไล่ดูไปทีละช่องว่า มีมอเตอร์ไซค์ไหม บางทีเขาหยุดไม่ทัน บางทีเขาไม่เห็น แต่ว่าถ้าเราดูด้วยตาของเราเองแล้วนะครับค่อยๆไล่ดูไป ไม่มีไม่มีไม่มีโอเคครบทุกช่องไปได้ ปลอดภัยครับ อย่างต่อไปครับเรามาดูการกลับรถใต้สะพานกันบ้าง ว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่ก็เอาจริงๆแล้วก็คือมันเหมือนกันนั่นแหละ เราขับไปตามทางได้เลยแต่นี่เห็นไหม กลับรถไมาได้อยู่ตรงขวาแล้วกลับรถชิดซ้ายโอเคเข้าใจกลับรถชิดซ้ายค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป ยูเทิร์นอยู่ตรงนี้ เปิดไฟเลี้ยวไป มีไฟเลี้ยวก็เปิดครับเปิดให้รถคันหลังรู้เขาจะได้ไม่เสียจังหวะกับเรานะครับว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรนะอะไรอย่างนี้ครับ กลับก็ธรรมดาครับง่ายๆก็ขับไปตามทางเหมือนปกตินะครับบังคับรถตามทาง มันก็เป็นทางชนิดหนึ่ง เหมือนกันครับ อ่ะหลังจากนั้นดูมีเลนของตัวเองไหมมีรถมาหรือเปล่าอันนี้มีเลนของตัวเองแต่ก็ต้องดูรถหลังด้วยนะครับว่า มาไหม อ่าถ้าสมมุติว่าเคลียร์แล้วก็ไปครับเร่งไปได้ ก็ต้องดูครับบางสะพานอาจจะมีเลนเป็นของตัวเอง บางสะพานไม่มีเลนเป็นของตัวเองก็ต้องดูก่อนออกอาจจะคาอยู่ใต้สะพานไว้ก่อนออกก็ได้นะครับแล้วถ้าโล่งเมื่อไหร่ก็ค่อยไปครับ อีกแบบหนึ่งที่ทุกคนกังวลกัน นั่นก็คือสะพานกลับรถ ถามว่าจะต้องกลัวอะไรไหมก็ไม่หรอกครับความกลัวเนี่ย คือความไม่รู้ที่เราสร้างขึ้นมา แต่ถ้าเราเข้าใจมันแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยมันก็คือถนนธรรมดาที่เราสร้างขึ้น ไม่ต่างกันเลยเรายังคงบังคับความเร็วยังคงบังคับทิศทางทำเหมือนเดิมอยู่ท่าเลี้ยวท่าบังคับความเร็วท่าขับ ทำเหมือนเดิมอยู่ไม่มีเปลี่ยนแปลงไปเลยอ่ะดูนี่ครับ เปลี่ยนเลนเข้ามาปุ๊บ ขับขึ้นไป ตามทางเราดูได้นะว่าเขาจะให้เราใช้ความเร็วเท่าไหร่ ถ้ามือใหม่ตามป้ายได้ครับไม่มีปัญหาแต่อันเนี้ยเขาจะบวก safety factor ไปแล้วหน่อยหนึ่งสิบประมาณเนี้ย มันก็ยังพอไปได้อยู่อ่ะแต่ถ้ามือใหม่โอเคไม่เป็นไรสี่สิบก็สี่สิบ ขับไปเลี้ยวตามทางอย่ารีบเลี้ยวนะครับเนี่ยดูสิ ค่อยๆเลี้ยวตามทางให้มันอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมเนี่ยครับแล้วก็คันเร่งเนี่ยก็ต้องใช้ให้มันเป็นความเร็วคงที่นะครับถ้าเรากลัวถ้าเราไม่ใช้คันเร่งมันจะทำให้เราเลื้อยเล่นอยู่ใน ทางตรงนั้นนะครับคือพอรถมันไม่ไปแล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็เลยโยกพวงมาลัยเล่น อยู่อย่างนั้นนะครับอืมเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้ารถมันนิ่งอยู่ในโค้งแล้วความเร็วคงที่ไปได้เลย คันเร่งนิ่งๆคลอคลอไปครับ มาปลายโค้งเนี่ยอยากให้รถออกมั่นๆค่อยๆเติมมาเบาๆทำให้เราขับง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็มา จุดกลับรถที่ถือว่า ค่อนข้างหินเลยก็คือ กลับรถในช่องทางที่แบบรถวิ่งอย่างเงี้ยใต้ด่วนบางนาอะไรเงี้ยครับ เรามาดูกันสิครับว่า จะกลับรถได้แบบไหนเนาะอย่างแรกฝั่งนี้เราก็ต้องดูก่อนนะครับว่า เรามีเลน ให้ หลบเข้าไปข้างในไหม ถ้าเรามีเลนให้หลบ ก็โอเคครับก็โฉบเข้าไปแต่ว่าถ้าไม่มีเลนให้หลบก็ต้องอันนี้ก็ต้องระวัง อ่ะมีเลนครับมีเลนให้หลบ แฟบ เข้าไป โอ้โห ดูสิ จะกลับกันได้ท่าไหน อ่ะดูชาวบ้านก่อนก็ได้ครับว่าอ๋อจริงๆแล้ว เหมือนจะมีเลนของตัวเองอยู่นิดนึงนะแต่ว่าต้องรีบทำความเร็วครับ ไปทุกคนลองดูสิ เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยจะกลับหมดปาดออกไป ก็ไม่น่าไหวครับ เนี่ย ปาดออกไปหมด ดูแล้วก็ต้องไปตัดหน้ารถบรรทุกด้วย ถ้าสมมุติว่าพอมีเลน มีจังหวะอยู่หน่อยนึงอันเนี้ย ก็ต้องวิ่งชิดขอบทางด้านขวาไปครับลองลอกกันบ้านเพื่อนเขาก่อนก็ได้ครับว่า เขาไปกันยังไง โอเคเขาไปชิดขวากันหมดเพราะว่า เราจะไปตัด ซ้ายทั้งหมดก็ไม่ได้ ไปลองดูสิไปได้ไหม นี่ถ้าอย่างนี้ครับมีลู่ของตัวเองโอเคมีลู่ของตัวเองโอเค จังหวะนี้รอรถโล่งป้าย นี่ครับ เติมคันเร่ง พอเรากลับรถมาแล้วเนี่ยครับ เราก็พยายามทำรถให้ตรงก่อนแล้วดูกระจกมองข้างด้านนอกครับด้านซ้ายเราเนี่ยว่า เรา จะไปอยู่ตรงไหน เร่งไปแล้วมีพื้นที่ไปไหมถ้าสมมุติว่าเร่งไปแล้วยังไปไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับก็อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปใช้ทางจนสุด ใช้ทางจนสุดตรงนั้นออกไม่ได้อีกครับคราวนี้รอนานเลย ชะลอชะลอหรือหยุดรอจังหวะที่รถโล่งเร่งไปปู๊ดใช้ทางเราให้คุ้มครับมีช่องออกมาแล้วจะง่ายครับแล้วจะง่าย เรื่องของการกลับรถก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ได้รวบรวมเกี่ยวกับกฎจราจรแล้วก็มุมมองของผมมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังซึ่งทุกคนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนผมทุกอย่างดูแค่พอได้คอนเซปต์แล้วก็นำไปปรับใช้ไปหาสไตล์การขับรถของตัวเองกันนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีมุมมองอื่นๆสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเดิมครับงั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ